แต่พอเราส่องไปเราเห็นว่ามันมีผมเส้นเล็กๆขึ้นมาเนาะว้าวนะคือปกติแล้วอะถ้าเราไม่สังเกตอะถ้าเราไม่ส่องไปลึกขนาดนั้นอะเราไม่มีทางรู้เลยว่าไอ้ผมที่ร่วงไปมันมันขึ้นมาไหมมันรู้สึกว่าเออมันเริ่มขึ้นมาแล้วนี่ถึงนิดนึงก็ยังดีอย่างเงี้ย
วันนี้นะคะก็ครบหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ ที่น้องเบียร์ได้ลองทานผลิตภัณฑ์ HERRMETTO Pro ไปนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้เราลองมาดูกันนะ ดูบริเวณกลางหนังศีรษะของน้องเบียร์เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้จะเป็นบริเวณกลางหนังศีรษะของน้องเบียร์ที่เราได้ส่องไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าก็ยังมีเรื่องของหนังศีรษะมันอยู่เนาะ มีน้ำมันเกาะอยู่ตรงหนังศีรษะแล้วก็บริเวณเส้นผมเยอะไปหมดเลยเนาะ ถ้าดูตาม จำนวนการงอกก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะคะสำหรับสัปดาห์แรกนะคะที่น้องเบียร์ทานผลิตภัณฑ์ HERRMETTO ไปนะคะ ก็เท่าที่ดูเนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงของเส้นผมอะไรมากมายนะคะ ก็ยังเหมือนก่อนใช้เนาะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าสัปดาห์ที่สองหลังจากที่น้องเบียร์ได้ทานต่อเนื่องนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนกันบ้างค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามผลสัปดาห์ที่สองกันหลังจากที่น้องเบียร์นะคะได้ทานผลิตภัณฑ์ HERRMETTO ไปเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บริเวณที่น้องเบียร์บอกว่ามีปัญหาหนังศีรษะเนาะก็ยังมีเรื่องของความมันอยู่นะบริเวณที่เป็นรูรากผมเนาะก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีผมที่หลุดออกไปแล้วก็มีเป็นเส้นบางๆอยู่นะคะอันนี้เป็นผมที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เนาะมีโอกาสที่จะหลุดร่วงออกไปเนาะมันจะเป็นการผลัดเส้นผมที่ไม่แข็งแรงของเราออกไปก่อนเพื่อให้รูรากผมของเราเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับการงอกใหม่ของเส้นผมนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในสัปดาห์ที่สามนะคะว่าสภาพผมสามสัปดาห์เนี่ยจะเป็นยังไง วันนี้นะคะก็เป็นสัปดาห์ที่สามนะคะที่น้องเบียร์ได้ทานผลิตภัณฑ์ HERRMETTO ไปนะคะขอดูผมสัปดาห์ที่สามของน้องเบียร์กันเลยดีกว่า
อืม ได้ครับ
ทุกคนเห็นผมเส้นเล็กๆตรงนั้นไหมคะ อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเนาะว่าผมของเราเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มแตกกอมันเริ่มงอกขึ้นมาจากปกติมันจะมีแค่เส้นเดียวต่อหนึ่งกอตอนนี้ เส้นที่สองมันเริ่มงอกมาแล้วนะคะทุกคนนี่
อ๋อรู้สึกว่าผมที่เหมือนจะเคยหลุดไปเหมือนจะมีขึ้นมาด้วยเป็นเส้นเล็กๆอืม
ใช่ใช่ จะสังเกตได้เลยว่ามันทุกกอเนาะแทบทุกกอเนี่ยมันจะเริ่มมีเส้นเล็กๆนะคะที่งอกขึ้นมานะตอนนี้เราเพิ่งทาน HERRMETTO กันได้แค่สามสัปดาห์เท่านั้นนะคะทุกคนในขณะที่มันร่วงเนี่ยมันก็ผมเส้นใหม่มันก็ดันตัวขึ้นมาด้วยนะทาน HERRMETTO สามสัปดาห์ก็จะประมาณนี้เนาะเท่าที่เราส่องผมกันดูนะคะ วันนี้นะคะครบหนึ่งเดือนแล้วนะที่น้องเบียร์ทาน HERRMETTO ไปเดี๋ยวเราจะมาส่องผมน้องเบียร์หลังจากทานหนึ่งเดือนเนาะมันมีการเปลี่ยนแปลงของเส้นผมอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันตรงที่บริเวณที่เป็นกลางศีรษะก่อนตรงนี้ สังเกตว่ามันมีลายผมขึ้นมาบ้าง สั้นๆนะคะ งอกขึ้นมานะหนังศีรษะยังมีความมันอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเส้นสั้นๆงอกขึ้นมาอยู่อยู่หลายที่เลยนะคะ อ่า ตรงนี้เห็นชัดเลยว่ามันแบบแทบทุกรูขุมขนเลย
อืม
แทบทุกรูรากผมเลยที่มีเส้นเล็กๆเป็นลายผมงอกขึ้นมานะคะ เป็นเส้นเล็กๆ
อืม
อ่าใช่ใช่ อันนี้สังเกตได้เลยว่ามันมีลายผมแทบจะทุกรูรากผมเลยเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ผลลัพธ์ของการทาน หนึ่ง เดือนค่ะ
หนึ่งเดือนแรก
สำหรับรีวิว หนึ่ง เดือนแรกที่ได้ทาน HERRMETTO นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็
อืมครับ
สัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าผลของการทานเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างเส้นผมจะขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ
อืม
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
รอติดตามไปนะครับ
ทานไปครบหนึ่งเดือนแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกเนี่ยคือมันยังมีผมร่วงอยู่ผมร่วงมากกว่าเดิมพอเริ่มเข้าสัปดาห์ที่สามเนี่ยรู้สึกว่าผมมันเริ่มร่วงน้อยลงแล้วก็ผมที่มันมันเนี่ยมันน้อยลงเหมือนกันทานมาหนึ่งเดือนยังไม่เจอผลข้างเคียงอะไรเลยว้าวนะคือปกติแล้วอะถ้าเราไม่สังเกตอะถ้าเราไม่ส่องไปลึกขนาดนั้นอะเราไม่มีทางรู้เลยว่าไอ้ผมที่ร่วงไปมันมันขึ้นมาไหมแต่พอเราส่องไปเราเห็นว่ามันมีผมเส้นเล็กๆขึ้นมาเนาะพอเราเห็นเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเหมือนมันมีความหวังแล้วมันรู้สึกเออมันเริ่มขึ้นมาแล้วนี่ถึงนิดนึงก็ยังดีอย่างเงี้ยยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะเพิ่มเติมมาคือแค่ก่อนนอนเราทาน HERRMETTO แค่นั้นเองยังไปเที่ยวยังไปดื่มสังสรรค์ได้ปกติเลยกิน HERRMETTO แล้วผมก็เข้านอนเลยก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติไม่ว่าจะเที่ยวไปดื่มไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้ไปต่างจังหวัดเงี้ยก็คือแค่พกไปกระปุกเดียวแค่นั้นเอง